โอเคครับนะครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้นะครับเราอยู่กับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะครับ โล่พิทักษ์ราชาที่ถูกเนรเทศนั่นเองนะครับนะความสามารถของมันก็จะเป็นเอ่อ ป้องกันการโจมตีหรือว่าทำลายเมืองนะครับก็คือป้องกันการป้ายสีหรือทำลายเมือง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันทีสองครั้งภายในหนึ่ง turn โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งไปเกาะร้างนั่นเองนะครับก็คือเป็นความสามารถของการเนรเทศตามด้วยความสามารถของการ ป้องกันการ โจมตีหรือทาสีนะครับนะประมาณนั้นป้องกันทำลายกับทาสีเนาะคือความสามารถการการป้ายสีอะไรนะอืมโอเค โอเค แล้วก็ถ้าเกิดเราได้รับอีเวนต์ภายในวันที่สามสิบได้รับไม่ใช่อะไรถ้าเราปิดจี้ใหม่นี้ภายในวันที่สามสิบก่อนเที่ยงคืน ก็คือสามสิบ กว่านี้วันนี้ที่เท่าไหร่อะเออใช่ก็คือถ้าเราปิดเว้นภายในวันนี้นะครับนะก็จะได้รับเป็นแสงแห่งเกียรติยศ วี ไอ พี ไปเลยนะครับซึ่งความสามารถก็จะมีดังนี้เนาะก็คือเป็น เด้งเป็นแบบอะไรนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปล่อยปิวแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือคูณ คูณหลุมนั่นเองเนาะแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็จะเป็นเมื่อ ถึงที่ฝ่ายตรงข้ามเมื่อถึงฝ่ายตรงข้ามโอกาสห้าสิบเออโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขโมยมาเบิลสี่สิบแล้วก็ลัดการ์ดดวงเนาะแล้วก็เป็นตัดการ์ดหกสิบนั่นเองนะครับนะอืม ทั้งหมดทั้งมวลน่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับนะ โอเคครับเนาะข้างบนอันนี้เหมือนจะเป็นรายงานปัญหานะครับเนาะเหมือนจะมีปัญหาเนาะแต่เขาแก้ให้แล้วเนาะ โอเคครับนะเดี๋ยวผมมาดูตรงนี้ก่อนเนาะอะไรเนี่ย อ่าอันนี้ไงเอออะไรเนี่ยอ๋อซื้อซื้อ อ๋อเป็นแพ็คเป็นลูกบาศก์แบบเลือกแสงเกียรติยศเนาะอันนี้ก็อะไรวะ อีเวนต์เล่นจำกัดอ่า โอเคครับนะ โล่ผู้ชนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในอีเวนต์กันเลยดีกว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับนะก็วิธีการตามหานะครับนะเราต้องตามหาเอ่อโล่พิทักษ์ A แล้วก็ตามด้วยหอคอยพิทักษ์ A บวก นะครับนะโดยเก็บ A สามชิ้น A บวกสองชิ้นเพื่อมาแลกเป็นหินพิทักษ์ S นะครับนะโดยจี้สามชิ้นที่อยู่ในอีเวนต์นี้เนี่ยใช้ S สี่ชิ้นเหมือนกันหมดนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นจี้ที่มาใหม่ล่าสุดอย่างโล่พิทักษ์ราชา จี้โดนบริการ หุ่นไล่กาหรือ จี้โดนพิทักษ์วิกตอรี่ก็ใช้สี่ชิ้นเหมือนกันนะครับเนาะถ้าเกิดเราเก็บแล้วก็รู้การเก็บ A ครบสี่ชิ้นเนี่ยเราสามารถมาไล่เป็นแพ็กกล่องนี้ได้นะครับนะ แล้วก็เอ่อถ้าเกิดเรามี S เหลือก็สามารถเอามาแลกเป็นทางด้านของแสงเกียรติยศได้เนาะ มีเวอร์ชัน limited ด้วยนะครับนะเผื่อใครอยากจะไปตำกันเนาะ อันนี้โล่ผู้พิทักษ์อ๋ออันนี้ แล้วก็อีเวนต์นี้นะครับนะ ก็ เล่นภารกิจจำกัดพิเศษ แล้วก็รับของรางวัลเป็นทางด้านของโล่นะครับนะ มันชื่อโล่อะไรวะ อ่ะโล่ผู้ชนะ A นะครับนะ โดยถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของโล่ผู้ชนะ A สี่ชิ้นเนี่ยสามารถ เอามาแลกเป็นทางด้านแสงเกียรติยศได้นะครับเนาะส่วน ทุกๆการเก็บเอ่อครบหนึ่งชิ้นเนี่ยสามารถแลกเป็นสามสิบเพชรส่วน ส่วนเอ่อสองชิ้นเนี่ยจะแลกเป็น ลูกบาศก์ให้เพชรซึ่งในนี้ก็จะมีสุ่มหนึ่งร้อย สอง สามและสี่ ห้าร้อยเพชรตามลำดับนะครับนะก็คือสุ่มหนึ่งถึงห้าร้อยนั่นเองนะครับนะ โอเคแล้วมันรับยังไงวะอันดับแรก เดี๋ยวอ่านให้อีกรอบหนึ่งนะครับนะ ล็อกอินและเล่นอ่ะเช็คก่อน ตอนนี้เนี่ยข้างในบ้านเนี่ยมันหลับกันหมดแล้วเนาะผมก็เลยแบบต้องมาหาที่แอบแอบไม่ใช่แอบอัดสิหาที่ที่มันแบบไม่รบกวนคนอื่นแล้วอัดเอาเนาะ อัดดึกนะเนี่ยผมอัดเกือบ จะห้าทุ่มครึ่งแล้วห้าทุ่มนิดๆเอ้ยเดี๋ยวนะแล้วมันหามาจากไหนวะ อันนี้ผมงงนะ กูจะได้มาจากไหน อ๋อเหมือน login ตรงนี้นี่เอง อ๋อคือ login แล้วก็ทำตาม quest ที่อยู่ในนี้นะครับนะอ่าอย่างนี้นี่เองเนาะคือเข้ามาตรงภารกิจแล้วก็ทำ quest ให้เรียบร้อยนะครับนะก็จะได้รับเอ่อไอโล่ผู้ชนะมาแล้วเราก็ไปแลกนั่นเองนะครับนะโอเคนะทั้งหมดทั้งหมดน่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับอีเวนต์นี้เนาะก็สำหรับใครที่คุ้นๆจี้นี้ใช่แล้วครับมันคือจี้ที่เคยมาเป็นจี้ครอบครัวนั่นเองเนาะแล้วก็เอากลับมาขายนั่นเองนะครับนะ ส่วนตัวนะมองว่าเอ่อจี้ใหม่เนี่ย เฉยๆนะถ้าอีเวนต์นี้ผมมองว่าถ้ามีอะไรน่าสนใจก็จะเป็นทางด้านของเอ่อไอตัวโดนั่นเองนะครับนะ ไอตัวโดนพิทักษ์ victory อ่ะเอออะไรประมาณนั้นอ่ะ เออ อื่นๆป้องกันการ victory ใช่ไหม สามารถอื่นๆนะ อ่านี่ไงครับเนาะโดนพิทักษ์ victory เนาะ <coughs> เป็นจี้ที่น่าสนใจมากในอีเวนต์นี้เนาะมันป้องกันการโจมตีทำลายแล้วก็ทาสี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมีคำเตือน victory ก็จะขังคุกนะครับนะอ่าแล้วก็สูงสุดสองครั้งนะครับเนาะซึ่งผมบอกเลยว่าสำหรับสายวิกนะจี้นี้เป็นจี้ที่น่ารำคาญมากเลยเนาะเพราะมันจะป้ายสีก็ไม่ได้ จะจบวิกก็โดนขังกงอีกเนาะเรียกได้ว่าถือเป็นจี้ที่ดีมากเลยนะครับนะเอาไว้ใช้รับมือกับสายวิกหลายๆตัวเนาะ ส่วนตัวเลยแนะนำว่าจี้นี้ถ้า มีประดับคลังไว้ก็ถือว่าจะดีมากเลยนะครับเนาะส่วนจี้ใหม่เนี่ยผมมองว่าเฉยๆเนาะเนื่องจากว่าเออ มันเป็นความสามารถเอามาย้อมแมวนั่นแหละเนาะผมก็เลยมองว่าเออไอจี้นี้เนี่ยถ้าจะทำนะจี้นี้น่าจะน่าสนใจกว่าเนาะแต่ส่วนตัวผมมองว่าเว้นนี้นะมันยังไม่ใช่เว้นใหญ่นะมันเป็นเว้นจี้เล็กๆเนาะมีแค่สามจี้ผมเลยมองว่าข้ามได้ก็ข้ามแล้วรอเว้นจี้ใหญ่ๆแบบเวอร์ชัน dark อะไรแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับนะโอเคโดยรวมก็ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่คิดใครที่ปิดเว้นนี้มาแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่าเออจี้ใหม่มันดียังไง เอาไว้ใช้ combo อะไรตัวใดบ้างก็สามารถพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับนะแล้วก็ ใคร ปิดเท่าไหร่ยังไงก็ขิงกันในช่องแชทได้เต็มที่เหมือนเดิมเลยครับนะโอเค ประมาณนี้นะครับนะโอเคครับบ๊ายบายครับลาตรีสวัสดี